หนีมาจากหลุมไหนครับเนี่ย
เริ่ม อี พีสองนะครับเคยทราบพ่อตาแสบนะครับโปรดใส่หูฟังขณะรับชมอย่าดราม่านะจ๊ะ
อุ้ย น่ากลัวน่ากลัวพี่ห้าอะไรไม่เคยเจอน่ากลัวขนาดนี้มาก่อน
ไปแล้วสิ
ลอกไปหมดลอกทั้งหมู่บ้าน ลำพังพวกกูคนเดียวก็แย่แล้ว สร้างผัวเมียไหนวิ่งไหวปะ ลูกบ้านกูวะ
มัน
กูมีลูกบ้านอย่างนี้ด้วยวะ เออเออเออไอ้ห่าคงจะโดนคนจะกลัวผีกันนั่นแหละ เออแบบเฮ้ยเรามากันกี่คนวะเนี่ยเดี๋ยวลองนับดิ บ้านเรามากันห้า
ห้า
แล้วบ้านไอ้สิ่งไหมสองเป็นเจ็ดคน
สอง เจ็ดคน
เออลองนับเผื่อค่ายคนใดคนหนึ่งไปจะได้รู้ กูเริ่มก่อนนะ
เออ
หนึ่ง
สอง สามสี่ ห้า
หก
เจ็ด
แปดนี่ไงคนสุดท้ายเนี่ยเกิดเฮ้ย
เอา แบบนี้ เกิด
ท่าวิ่งดูท่าวิ่งดูท่าวิ่ง
เกิดมาหนึ่งต้องเจอแบบนี้ครับนี่โอ้โห เอาแล้วครับคืนนี้ ชุลมุนชุลเกแล้วครับโอ้โห ความเฮี้ยนของยายสายไม่ธรรมดา โอ้ เย้
มาแล้วว้าย
โอ้ย
ว้ายตามกูมาดิตามกูมา เฮ้ย อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวผีห้าอะไรก็ไม่รู้ ตามลอกตามรอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คืนนี้ต้องมีหัวโกรนครับ
ไม่หัวโก้นะดูไปดูมากูหัวเราะ
อะไรวะน่ะ
เขาเล่นเฮียอะไรกันเนี่ย วิ่งขับเจ้ากันมาเปล่าวะ พี่กูกลายเป็นไม่น่ากลัวไปเลย เออ เฮ้ยไอ้ไอ้ ลูกสาวไปไหนลูกสาว
อยู่นี่
เฮ้ยอยู่ไกลแม่ไม่รู้
อยู่ไกล
อุ้ยพ่อขอโทษกอดกอดแน่ๆกอดแม่แน่ๆเออกอดกอดแม่เอาไว้ลูกเฮ้ย แม่งเอ้ยน่ากลัวน่ากลัว เออกอดแน่ๆเลยนะลูก
เกาะนิ่งๆ เกาะนิ่งๆคนลุก
เฮ้ย แค่กอดพอแล้วจะแดกแม่มึงเข้าไปนะ เฮ้ยเรามากันห้าแล้วก็บ้านไอ้สิงอีกสองเป็นเจ็ดลองนับดูถ้าเกิดว่านอกเหนือจากเจ็ดคนแล้วก็จัดการได้เลยนะเดี๋ยวกูนับเอง หนึ่ง
สอง สามสี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เอานี่ไง
โอ้โห มึงมานี่เลย
ช่วยด้วย
มึงนั่งนี่
เอาละครับโอ้โห มาเกินแบบนี้ นี่คือส่วนเกินครับโอ้โห ผีก็ไม่เว้นเพ่นป่าราบ โอ้ เฮ้ เมื่อไรจะฟ้าสางครับเนี่ยมันหลอนไปหมดแล้ว
เฮ้ย ฮะ ว้า
โอ้โห นี่
น่ากลัวน่ากลัว
อ๋อ นั่งลง
เอาอีเหี้ยวิ่งแซงกูตอนไหนเนี่ย
นั่งก่อนคุณหลวง
นั่งเลย
นั่งสิ
นั่งนั่งก็นั่ง
มาอีกแล้วครับผัวเมียคู่นี้
โอ้ย ไป พี่ลอกมาเต้นเฮียนะกูไป กูโดนผีหลอก แม่งมาเต้นก็นะกูอีก พวกก็ไม่ห้ามเมียเมียก็ยุพวกอีกเนาะ รุดมาจากโรงพยาบาลไหนก็ไม่รู้ต้องคนนี้
คุณหลวงมานั่งนี่เร็ว
เออรู้แล้วกำลังนั่งเนี่ยกำลังนั่งเนี่ยนี่ไงนี่ไงนั่งแล้ว
โอ้ย
เออ
มันกลัวผีจริงปะวะ
มันน่าจะกลัวจริงแล้วไม่งั้นไม่เต้นแล้ว
มาอีกแล้ว
ผัวเมียคู่นี้มันยังหนีผีไม่รอดเลยครับ
โอ้
นี่กูดูอะไรอยู่ อันนี้เพื่อนใครเนี่ยพอจะรู้จักไหม ฮะ เพื่อนใครเพื่อนมึงเหรอ
เพื่อนผมเอง
โอ้ชีวิตมึงน่าสงสารเนาะ ต้องอยู่อย่างนี้ทุกวันกูก็ไม่ไหวนะ อยู่ดีแม่งก็หนีพี่ไปเต้น ไอตัวเมียไม่เท่าไรอ่ะตัวผัวเปิดหัวมาอย่างกะลาตาเดียว เหมือนลูกวัวเพิ่งคลอดอ่ะ
เพื่อนกูมันผมน้อย
แล้ว
เออ
ไม่ได้น้อยไม่มีเลย
เนี่ยมันก็บอกว่ามีน้อยเดียวมีน้อยเดียว
หาว่าเฮ้ย หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้ไอ้ห่าวิ่งมามันหิวข้าวอ่ะ ประเทศกูป้อนข้าวอ่ะ
นี่มันหนีผีปะเนี่ยคนเนี้ย
อ๋อนี่เด็กแถวบ้าน
มันเพิ่งตื่น
เออมันเพิ่งตื่นเด็กแถวบ้าน
มันไม่ ยังไม่มีแรง
ไม่มีแรงมันเป็นอย่างนี้นะตอนเช้า
มาแล้วเว้ย
เฮ้ย รอบแรกยังฟังไม่ชัดกันทุกคน
หลวง
อะไรรวยๆวะ
ผมผมได้ยินไม่ถนัดนะ
เออเหมือนกูเลย
มันเด็กบ้านคุณหลวงหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเด็กในสังกัดกูเอง
เอ้า
อุ้ยเมื่อก่อนตอนนี้กับกูไม่กล้าถือกับกูหรอก
มันไม่มันไม่
เออมันบอกว่ากูรวย โอ้ฉันแหละสัตว์หวย
เอาละหลวงบอกยอมไม่ได้ครับเจอเด็กแบบนี้ อ้าวเอ้โอ้โห มา หยามกันแบบนี้นี่ ยอมไม่ได้ครับไอตัวแสบ
ร้องแล้วร้องแล้วร้อง <laughs> ร้องไห้แล้ว
อ้าวโอ้โห นี่ครับโอ้โห
แกล้งทุกวันร้องทุกวัน
อ้าวเฮ้โอ้
ไอ้เหี้ย แม่งหายไปไหนวะ วิ่งไวชิบหาย อยู่ดีมันด่ากูได้ เขาบอกตาไอ้โหไอ้ไอ้ไอ้สันดานไอ้เด็กนรก ค่อยพ้อง แม่งอย่าอย่าอย่านะเด็กบอกอะไร
คุณหลวง นี่เด็กในสังกัดจริงปะเนี่ย
สั่งกัดมึงเคารพกู
นี่มันเคารพเหรอมันตบหน้าหงายเลยเนี่ย
เมื่อกี้บอกตาเทปเทปปิด
มานี่ก่อนเร็ว เรามากี่คนเราต้องนับก่อน
โอ้โหกูโดนขนาดนี้ให้กูนับอีกเหรอ
ต้องนับ นับเลยครับ
นับก่อนนะ นับเลย หนึ่งสองสาม
สี่
หก
เจ็ด
แปด
โอ้โห
อ้าว
นี่แกนี่แหละคนสุดท้ายเนี่ยแก
เจออย่างนี้ต้องเจอครับโอ้โห
แกคนเดียวนะแกเนี่ย
ไม่ไหวครับ
กูคนล่วง
ยังไงก็ไม่ต่อยครับ
กูล่วงเองกูล่วงเอง อุ้ยเอา เฮ้ย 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 โอ้โหไอ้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 เด็กเหี้ย กูค่อย มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ไอ้เด็กนรกพ่อให้พ่อมึง อะไรมึงพูดอะไรวะ มึงด่าอะไรฮะมึงด่าอะไรมึงมาดิดิมึงด่าชัดๆเลย
เจ้าขวด
โอ้โห เดี๋ยวกูเจอมึงครับค้างวัดนะเดี๋ยวกูตีให้ได้
ออกแล้วครับหนีผีจะหนีรอดหรือไม่รอดครับ อ้าวเย้